สวัสดีค่ะ ตอนนี้รถกำลังทำแกง หอยขมใบชะพูนะ แต่ว่าไม่มีใบชะพูนะคะ ก็จะใช้ ใบ พริกแทนค่ะ ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ว่าขอลองก่อนแล้วกันเพราะว่าอยากกินค่ะ แล้วก็หอยขมที่ได้มานะคะ เนี่ย มันมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันตัดตูดไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันตัดตูดยากมากเลยอะค่ะ เอาพยายามทำแล้วแบบ มันตัดไม่ได้จริงๆเลย ก็เลยต้องแกงด้วยวิธีนี้เลยอะค่ะ ทั้งตัวนี้เลย ก็เนาะ ตอนแรกว่าจะต้มก่อนแล้วก็ อ่า เอามาไอ้นี่ก็ เป็นว่า ต้มทั้งตัวนี้เลยค่ะ พยายามตัดแล้วนะคะแบบ เหมือนมันมันตูดมันสั้นนะคะ มันสั้นกว่าหอยบ้านเราอีกนะ ประมาณนั้น ก็เลย ไม่ได้ทำ กลัวสับมือด้วยค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นแบบไหนแบบไหนนะคะ รสชาติ ตอนแรกกะว่าจะใส่ใบ โหระพาแทนนะ เดินไปเด็ดมาค่ะ แล้วก็เลยเห็นไอเนี่ยใบ พริกเลยเอาใบพริกแทนดีกว่า อะไรประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันจะออกเป็นหน้าตาแบบไหนนะ กำลังเดือดได้ที่แล้วค่ะ ขอใส่เลยนะ <laughs> คิดว่าเป็นใบชะพูนะคะ ก็ได้อยู่นะ มันสีเขียวเหมือนกัน กลิ่นไม่ค่อยหอมนะ เพราะใบพริกมันมันไม่มีกลิ่นนะมั้ง ไม่เหมือนเลยเนาะ แฮ่ๆขอชิมหน่อยนะคะ จะเป็นยังไง อืม นี่อร่อยเลิศ โอเคไปกินกันค่ะ เสร็จแล้ว ได้ออกมาแล้วค่ะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ใส่ใบพริก <laughs> ไม่ใช่ใบชะพูนะ ไม่มีค่ะ ก็โอเค จะมาขอกินกับเส้นขนมจีนนะคะ ไม่ได้หุงข้าวค่ะ โอเค มาชิมกันค่ะ ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหน อุ๊ย กระเด็น รู้สึกว่าจะต้องเลอะแน่เลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถอดเสื้อตัวนี้ อืม อืม ก็ได้นะ แต่มันจะแกะยากนั่นเองค่ะ นี่ เนี่ย ตัวแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนหอย หอยขมบ้านเราเลยค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวข้างหลังแกะเรียบร้อยดีกว่า จะได้กินง่ายเนาะ แต่แบบนี้มันก็อร่อย นี่ค่ะ อันนี้ได้ออกมาเต็มตัวเลย เหมือนหอยบ้านเราเลยเนาะ หอยขม <laughs> เก็บมาต้องเยอะนะคะ ยังมีอีกนะคะเนี่ย อีกครึ่งหนึ่ง อืม รู้สึกว่าจะทำอร่อยอะค่ะ เลอะไปหมด นี่ค่ะ ใบพริก มันไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าก็กินอร่อยอยู่ อืม ตัวใหญ่ อืม อร่อยค่ะ อืม อืมมา กินให้เกลี้ยง ตัวใหญ่ตัวนี้หาไม่เจอเลย อืม พยายามจะสับตูดของมันนะคะแต่ว่า ตูดมันสั้นน่ะ เนี่ยค่ะ สับแล้วกลัวจะมันแล้วมันแข็งมากเลยอะ กลัวโดนนิ้ว ไม่งั้นก็คงจะกินอร่อยกว่านี้เนาะ อืม เลอะมากเลยค่ะ แหวนหลุดเลย พอแล้ว อิ่มแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ <laughs> แกงคั่วหอยขมทะเลค่ะ จากสเปนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ